สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วในวันนี้ GM สุดแสนสักยานต้อนรับสิ้นปีนะครับผมนำตัวละครใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเข้ามาพร้อมกับความสามารถใหม่ของเซิร์ฟไทยอีกด้วยยินดีต้อนรับนะครับผมตัวละคร tier 1ระวัง marble ของเจ้าให้ดีตำนานหุ่นคนนี้นี่เองเราไปดูกันน้องกันเลยดีกว่านะครับผมมีทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับผมคือตำนานหุ่นกับอีโวหุ่นเนาะส่วนตัวละครก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับผมหมาตัวใหญ่เหมือนกันเป๊ะเฮ้ยน้องหมาน่ารักจริงๆเลย อ๋อเหมือนจะชุดจะเปลี่ยนเนาะ แต่เราไปดูกันที่ตัวละครที่สามารถหากันได้ง่ายๆอย่างอีโวฮุนกันก่อนดีกว่านะครับผมน้องอีโวฮุนเนาะความสามารถก็คือเมื่อฉันหรือว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการตกไปที่เมืองของตัวเองนะครับผมก็คือเมืองของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเมืองของเรานะครับผมมีการ 60% ที่จะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่พิเศษนะครับผมหิมะภายในระยะ 5 ช่องหน้าหลังรวมพื้นที่ดังกล่าวก็จะเป็น ข้างหน้า 5 ข้างหลัง 5 กับที่ยืนอยู่ก็เป็น 11 ช่องนะครับผมพื้นที่หิมะนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปตกนะครับก็จะขโมย marble ไปจำนวนเงินที่แพงที่สุดในแถวนั้นนะครับผมใส่ศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นเนาะถ้าเกิดศัตรูมาตกอ่ะศัตรูก็อยู่ในแถวนั้นอยู่แล้วแหละศัตรูก็โดนขโมย marble ไปตามระเบียบนะครับ แล้วก็นะครับผมยังมีความสามารถในการป้องกันนะครับผมการย้ายอัญเชิญเนาะ 40% นะครับผมถือว่าน้อยมากแล้วก็ 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันจบความสามารถแรกนะครับผมความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อมาตกที่แลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันในโตมีโอกาส 90% ที่จัดงานโอลิมปิกนะครับผมพร้อมกับดูด 4 ช่องหน้าหลังและอัปเกรดพื้นที่นั้นให้กลายเป็นแลนด์มาร์คไม่มีเจาะเกราะนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 70% กักขังฟองสบู่นะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันมีโอกาส 75% นะครับผมเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปยัง 8 ช่องด้านหน้าเฉยๆไม่มีวาร์ปไปด้านหลังนะครับผมมีแค่ไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันก็ดีหน่อยมันก็ combo กับความสามารถของเราเนาะที่เราจะต้องตกไปยังเมืองของเราเพื่อที่จะเสกพื้นที่หิมะนะครับผมตัวน้องไม่ได้เป็นตัวละครที่ขโมยหิมะเลยในครั้งแรกที่ตกเมืองน้องต้องตกเมืองก่อนเพื่อที่จะ เสกพื้นที่หิมะแล้วก็ค่อยไปตกที่พื้นที่หิมะเพื่อจะขโมยเงินอีกหนึ่งรอบนะครับผมมันจะขโมยขั้นตอนที่2เนาะไม่ใช่ขั้นตอนที่1ก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้ล้มเหลวขนาดนั้นนะครับผมแต่เขาได้ทำการอุดรอยรั่วของความสามารถนี้โดยการที่มีความสามารถในการโจมตีนะครับผมดูดศัตรูมาเนาะที่เมืองของเรานะครับผมทำให้ศัตรูนั้นทำการตกไปยังเมืองหิมะของเรานะครับผมในขั้นตอนแรกได้อย่างง่ายดาย ถือว่าเป็นการ combo คอมจอยที่ดีนะครับผม ส่วนเวอร์ชันตำนานนะครับผมก็จะอัพเป็น 80% เลยเหรอ เยอะไปไหม แล้วก็ 50% ป้องกัน 70% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผม 80% ฟองสบู่ แล้วก็ 90% เหมือนเดิมนะครับผมดูสิช่องด้านหลังทำไมไม่อัพเป็น 100% เลยล่ะ แต่ว่าชุดมันดีเนาะ <laughs> ชุดมันดูมีอะไรมากกว่าตัวละคร EVO นะครับผม ก็คือชุดก็สวยกินขาด แต่ความหายากก็กินขาดเหมือนกันนะครับ เราไปดูวิธีการหากันหน่อยดีกว่า อ๋อ ลืมนะครับผม ต้องมีอัญมณีด้วย เดี๋ยวเขาไปดูอัญมณีก่อนแป๊บหนึ่ง ในกระเป๋าของฉันนะครับผม อัญมณีตรงนี้ แล้วก็สมุดอัญมณีนะครับผม ชุดแต่งกาย มีทั้งหมด 2 เวอร์ชันนะครับผม คือเวอร์ชัน1เนาะ ที่มีความสามารถป้องกันการขโมย marble ฮะ ในนั้น อ๋อ อันนั้นมันป้องกัน debuff เนาะ อันนี้ป้องกัน โอ้ หมาตาไฟ <laughs> ตลก <laughs> มันตลก ทำทำไมเนี่ย แล้วก็กลายเป็นกวางเฉย แล้วนี่อะไรอ่ะ ซีแพคเหรอ ไม่ใช่ มีชุดอยู่ข้างในนะครับผม อย่าโดนหลอกเนาะ นี่ก็เหมือนเดิม อ๋อ นี่ก็หมาตาไฟ แต่เราไม่สังเกตเพราะว่ามันมีสีฟ้าอยู่ ก็เลยแบบเนียนๆไป แต่อันนี้มันเป็นสีขาวแล้วก็ อ๋อ ไม่ใช่สีขาวด้วย สีน้ำตาล จะดีเหรอ อ๋อ ความสามารถที่2นะครับผมลืมเนาะ เมื่อตกวิดีโอชาร์จนะครับผมมีโอกาส 50% ที่จะยกผนึกยกเว้นข้ามปัญหาฝ่ายตรง เอ้ย ไม่ใช่ ผนึกการ ฮะ ผนึกการยกเว้นข้ามปัญหาของฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีความสามารถในการยกเว้นข้ามปัญหาก็จะไม่สามารถใช้ได้ใช่ไหม แต่ยกเว้นข้ามผ่านทางมันไม่ต้องใช้ก็ได้ไง เพราะว่าเราขโมยเงิน คุณก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมเขาทำออกมาเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามันสวยเหรอ เพราะว่ามันแพงกว่าเดิมเหรอ Limited Edition ไม่เข้าใจ วิธีการหานะครับผม เราสามารถหาหุ่นได้นะครับผม จากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผม ขวานสุดแกร่งของหุ่น แล้วก็การแลกเปลี่ยนวัตถุดิบของหุ่นนะครับผม 5 ใบเนาะ การแลกเปลี่ยนวัตถุดิบนะครับผม หาฮัสกี้สุดน่ารัก ชุดของหุ่น แล้วก็กระเป๋าของหุ่น อันสุดท้ายเป็นถุงมือของหุ่นอย่างละ2อันเท่าๆกันนะครับผม ส่วนขวานนะครับผม สุดแกร่งก็สะสมขวานขาวดำนะครับผม 5 อันจำนวนวัตถุดิบนะครับผมก็เท่ากับอีเวนท์ที่ผ่านๆมาเนาะ ก็คือ 5 1 แล้วก็หา 5 แล้วก็หา 2 2 2 2 2 2 2 รวมกันเป็น 10 นะครับผม ส่วนตำนานหุ่นก็เติมนะครับผมอย่างเดียวเท่านั้นเนาะ เอ้ย มี flash sale ด้วย flash sale จะราคาเท่าไหร่กันนะ Early Bird นะครับผม ถ้าเกิดว่าหาหุ่นภายในวันนี้นะครับผม รับลูกบาท 5,000 เพชร หรือก็คือให้สุ่มนะครับผม หิน 5,000 เพชร ก็คือเท่ากับ 500 เพชรนั่นเอง จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับน้องหุ่นของเรา ประกาศกิจกรรมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่า Flash Sale มันจะขายอะไรครับ Flash Sale นะครับผมลดไปเลย เหลือ 30 ไม่ใช่บาท ดอลลาร์ เฮ้ย 30 ดอลลาร์มัน เท่านี้เลยเหรอ แพงไปปะ อ๋อ มันไม่ใช่2อย่างนี้รวมกัน มันเป็นลดจาก 45 เหลือ 35 เหลือ 30 ก็เท่ากับพันกับ 100โคตรแพงเลย ฮุนเหรอ กำลังเทียบฮุนกับเดทอยู่ว่า ฮุนกับเดท มันก็ต้องเป็น ถ้าเดทใส่ดูดแถวมันก็ได้อยู่นะ เดทมาขโมยเงิน2รอบไง ถ้าเกิดว่าความสามารถตีนหมีติด แต่ ลุงเล่นเดทแล้วมันไม่ค่อยติด เนาะ จำเถอะอ๋อแล้วก็มี login ด้วยนะครับผมแล้วก็มีข่าวร้ายสำหรับลุงจะบอกคือ login ที่แล้ว28วันไม่ได้กด <laughs> ลืมนะครับผมใครลืมก็เราเป็นเพื่อนกันเนาะอันนี้ login 42วันนะครับผมยาวถึงปีหน้าเลยนะครับผมอย่าลืมกดรับด้วยก็แล้วกันนะของรางวัลก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมกับหมีเล่นสกี อย่าผวนนะครับผมขอบคุณครับเปิดแล้วนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ season เนาะคือเซิร์ฟเวอร์ที่ย้อนกลับไป original ของเกมเศรษฐีนะครับผมใครคิดถึงอดีตอันหอมหวานของเกมเศรษฐีก็อย่าลืมมาเล่นกันเลยนะครับผมแล้วก็มีของรางวัลสุดอลังการด้วย ไหนล่ะ <laughs> ไหนของเธอที่เรียกว่าอลังการ ข้ามไปเลยนะครับผมไม่ต้องแนะนำอะไรทั้งนั้น อ้าวมันจะมีจงมีแจกอะไรไม่ใช่หน่อยเลยเหรอ ไม่ได้แจกใน part เหรอ ไม่ได้แจกใน part นะครับผม เอาเป็นว่าใครว่างก็เล่นนะครับผม ใครไม่ว่างก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ เมื่อถึงขั้น40จะแจก ขั้น40อ๋อต้องเติมตังค์ด้วยอ่ะซื้อด้วยอ่ะซื้อโอ้ my god 179 บาทถ้วนนะครับผมไม่ต้องเอาก็ได้เนาะ ไม่ต้องเอาหรอกทำมันทำไมมัน เซิร์ฟเก่าไม่เห็นมีคนเล่นเยอะเลยไอ้หมดเนี่ย ลุงก็ไม่ค่อยเล่นละเพราะว่ามันเคยเข้าแล้วมันเด้งเกมเด้งก็เลยไม่ล็อกอินก็ได้ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับน้องฮุนเนาะถ้าเกิดว่าใครนะครับผมยังไม่มีตัวละครที่เป็นตัวละครขโมยมาเบิลนะครับผมก็สามารถ หาน้องฮุนได้แต่น่าจะยากหน่อยนะครับผม น้องฮุนกับโดยอง โดยองมันเป็นตัวดึงเข้าไป ใน เมืองเนาะมันวัดกันไม่ได้นะครับผม น้องเดทตกต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ อันดับ19เลยเหรอเดท แต่ชอบตรงที่มีความสามารถของ จัดโอลิมปิกนี่แหละเพราะว่าจัดโอลิมปิกอ่ะพอมันไป อยู่ในด่านอื่นๆน่ะมันก็จะมีรถมาบดด้วยนะครับผมมันก็จะทำให้เรานั้นเล่นง่ายยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ สรุปให้หาไหมเนี่ยอยากหานะแต่ว่ามันตัวมันแพงอ่ะมันน่าจะเกิน 40,000 นะครับผมแล้วก็เพชรแล้วก็น้อย ของเพชรแจกฟรีก็ไม่ได้กดด้วยเพราะว่าลืม เครียด ไปแล้วครับผมจุ๊บๆ